เจ้าสาวไก่ป่า นานมาแล้วมีชาวนาผู้ร่ำรวยคนหนึ่ง เขามีบุตรชายสามคน คนโตมีนามว่ายะทูล คนกลางมีนามว่ามันละ และคนเล็กมีนามว่ากิสะ เมื่อบุตรชายทั้งสามโตขึ้น ชาวนาก็บอกกับลูกๆทั้งสามว่า ลูกเอ๋ย ถึงเวลาที่เจ้าทั้งหมดจะต้องแต่งงาน พรุ่งนี้จงออกเดินทางไปตามหาเจ้าสาวของพวกเจ้าซะ แล้วพวกเราจะไปตามหาที่ไหนล่ะท่านพ่อ ยะทูลลูกชายคนโตถาม พ่อก็อยากรู้เหมือนกัน พวกเจ้าแต่ละคนจงโค่นต้นไม้แล้วออกเดินทางไปตามทิศทางที่ยอดไม้ชี้ไป พ่อเชื่อว่าพวกเจ้าจะได้เจอกับเจ้าสาวที่เหมาะสม วันรุ่งขึ้น ลูกชายทั้งสามก็โค่นต้นไม้ ต้นไม้ของลูกชายคนโตล้มลง และยอดไม้ก็ชี้ไปทางทิศเหนือ ทิศเหนือนี่แหละถึงจะเหมาะกับพี่ใหญ่อย่างข้า ยะทูลพูด เพราะเขารู้ว่าทางเหนือมีไร่ชา ซึ่งมีบุตรสาวของเจ้าของไร่ที่หน้าตาสะสวย ต่อมาต้นไม้ของบุตรชายคนที่สองก็ล้มลง และยอดไม้ก็ชี้ไปทางทิศใต้ เอาละข้าจะออกเดินทางไปยังทางใต้เดี๋ยวนี้ ที่เมืองทางใต้ก็มีหญิงสาวที่มันละถูกใจเช่นกัน หญิงสาวนางนั้นเป็นบุตรสาวของเจ้าของไร่ทางใต้ และมันละก็พร้อมที่จะออกเดินทางทันที แต่ทว่าหลังจากนั้น ต้นไม้ของบุตรชายคนเล็กก็ล้มลง แต่ทว่ายอดไม้กลับชี้ตรงไปที่ป่าลึก เหล่าพี่ชายทั้งสองต่างก็พากันหัวเราะ กิสาจะต้องไปติดพันสาวหมาป่าคนใดคนหนึ่ง หรือว่าจิ้งจอกคนใดคนหนึ่งเป็นแน่ ในป่ามีแต่สัตว์ป่า ข้าอยากจะเห็นหน้าเจ้าสาวของเขาจริงๆ คำพูดของพี่ชายคนโตแฝงไปด้วยความสนุกปาก แต่กิสะก็หาได้สนใจ เขาคิดว่ายังดีเสียอีก หากว่าในป่าไม่มีเจ้าสาว เขาก็จะได้ไม่ต้องแต่งงาน เวลาที่มีจะได้ทุ่มเทดูแลบิดาได้อย่างเต็มที่ บุตรชายทั้งสามของชาวนาเดินทางออกไปคนละทาง ยะทูลบุตรชายคนโตเต็มไปด้วยความกล้าหาญและไม่กลัวต่ออุปสรรคที่ต้องเผชิญ มันละเองก็เต็มเปี่ยมไปด้วยความมุ่งมั่นอย่างแรงกล้า ส่วนกีสะนั้นเมื่อเดินเข้าไปได้สักระยะ ความเงียบของผืนป่าก็ทำให้จิตใจที่มุ่งมั่นของเขาเริ่มมีความกลัวแทรกเข้ามา ป่านี้เงียบกว่าป่าไหนๆที่เขาเคยเดิน มันควรจะมีเสียงร้องของสิงสาราสัตว์บ้าง แต่กลับไม่เป็นเช่นนั้น ป่าเงียบสงัดขนาดนี้ อย่าว่าแต่หาเจ้าสาวเลย แม้แต่สัตว์ป่าสักตัวที่จะพอล่ากลับไปติดไม้ติดมือก็คงไม่มี ทันใดนั้นกิสะก็มาถึงกระท่อมน้อยหลังหนึ่ง เขาค่อยๆผลักประตูเข้าไปก็พบว่ามันว่างเปล่า เพื่อความแน่ใจว่าที่นี่ไม่มีสิ่งใดจริงๆ เขาจึงเดินเข้าไปสำรวจอีกฝั่งของกระท่อม และเขาก็พบกับไก่ตัวหนึ่ง มันยืนอยู่บนเก้าอี้ไม้ผุๆซึ่งมีฝุ่นเกาะเต็มไปหมด ข้านึกว่าในป่านี้จะไม่เจอสิ่งมีชีวิตแล้วซะอีก แต่ดูนี่สิ ข้าเจออะไร ข้าเจอไก่ตัวหนึ่ง ดีจริงๆ หวังว่าเนื้อของเจ้าจะช่วยลดความหิวให้ข้าได้นะเจ้าไก่ กีสะพูดออกไป เขาไม่ได้คิดอะไร แต่เขาก็ต้องแปลกใจเมื่อเจ้าไก่จ้องเขาไม่วางตา กีสะเริ่มมีความสงสัย เขาจึงตัดสินใจเดินเข้าไปใกล้ๆไก่ตัวนั้น เจ้าช่างใจบาป ตัวข้าเล็กแค่นี้ยังจะมาเบียดเบียนชีวิตของข้าอีก เป็นเสียงของเจ้าไก่นั่นเอง น้ำเสียงที่เต็มไปด้วยคำตำหนิที่มีต่อมนุษย์ตรงหน้า ดีจริงๆ บิดาให้ข้าเข้าป่ามาหาคนรัก แต่ดูนี่สิ ข้ากลับเจอไก่พูดได้ กีสะพูดไปพลางหัวเราะไป เจ้าไก่เอ๋ย นอกเหนือจากเจ้าแล้ว เคยมีมนุษย์คนใดในป่านี้อีกหรือไม่ ท่านจะถามข้าไปทำไมท่านชายหนุ่ม เมื่อเจ้าไก่ถาม กีสะก็เริ่มเล่าเรื่องทั้งหมด เขาไม่ได้คิดอะไร เพียงแค่เล่าออกไปเพราะว่าเขาก็ไม่รู้ว่าจะเล่าให้ใครฟังเช่นกัน หากถามถึงมนุษย์ในป่านี้ก็พอจะมีอยู่บ้าง เหตุใดท่านจึงไม่รับข้าเป็นเจ้าสาวของท่านเล่า เจ้าไก่ตอบ พลางเอ่ยถามคำถามที่คาดไม่ถึงออกไป กีสะไม่ได้เอ่ยตอบ ในป่านี้จะมีมนุษย์ได้อย่างไร ยิ่งหญิงสาวยิ่งไม่ต้องพูดถึง ในใจเขานึกบางอย่างออกมาได้ ชายหนุ่มยิ้มกริ่ม เอาสิ เช่นนั้นก็มาเป็นเจ้าสาวของข้า หลายวันถัดมา กีสะก็เดินทางกลับมาถึงที่บ้าน เมื่อมาถึงเขาก็ได้ยินเสียงดังเอะอะจากยะทูลพี่ชายคนโต ใช่แล้ว เขากำลังโอ้อวดว่าที่ภรรยาอยู่นั่นเอง ว่าที่ภรรยาของข้ามีแก้มที่แดงประดุจกับกีบกุหลาบ ข้าขอยืนยันว่าพวกเจ้าจะต้องไม่เคยพบหญิงสาวคนใดที่งดงามเช่นนี้มาก่อน ว่าที่ภรรยาของข้านั้นมีเส้นผมสีทอง ผมของนางยาวสลวย สัมผัสก็เรียบรื่นประดุจเส้นไหม เห็นครั้งแรกท่านต้องแยกไม่ออกเป็นแน่ว่านั่นเป็นเส้นผมหรือทองคำ มันละพี่ชายอีกคนกล่าว กีสะไม่ได้เอ่ยพูดอะไรออกไป เขายืนฟังนิ่งเงียบ เมื่อพี่ชายทั้งสองหันมาถาม เขาก็บอกไปว่า ตอนนั้นมีเจ้าสาวแล้ว เป็นเจ้าสาวตัวเล็กที่มีจิตใจดี น่าเหลือเชื่อจริงๆที่กิสะสามารถพบกับเจ้าสาวของเขาในป่า สงสัยว่าจะเป็นเจ้าหญิงปลอมตัวมาแน่ๆ พี่ชายทั้งสองพูดไปก็หัวเราะเยาะไป นอกจากนี้พวกเขาทั้งสองยังเอ่ยคำพูดดูแคลนออกไปอย่างไม่ยั้งปาก ราวกับว่าเรื่องราวของคนอื่นนั้นสนุกเสียเต็มประดา เจ้าสาวของพวกเราเชี่ยวชาญการทำอาหาร แล้วเจ้าล่ะกิสะ เจ้าหญิงของเจ้าทำอาหารเป็นหรือไม่ มันละเอ่ยถามน้ำเสียงขบขัน ไม่รู้ ข้าต้องถามนาง กิสะเอ่ยตามจริง เขาไม่รู้ว่าไก่ป่าตัวน้อยจะสามารถหุงหาอาหารได้อย่างไร แค่มันพูดได้ก็นับว่าเป็นเรื่องที่น่าเหลือเชื่อที่สุดแล้ว หลังจากนั้นไม่กี่วันถัดมา กิสะก็เดินทางกลับมาที่กระท่อมกลางป่าอีกครั้ง เขารู้สึกกระอักกระอ่วนใจเล็กน้อย แต่เมื่อเปิดประตูกระท่อมเข้าไปก็พบว่า ไก่ป่าตัวนั้นกำลังยืนสางเส้นขนของตนอย่างสบายใจ และเมื่อเห็นเขา เจ้าไก่ก็กางปีกโห่ร้องอย่างยินดี ท่านกลับมาแล้ว ท่านกลับมาแล้ว ข้าดีใจยิ่งนัก กิสะไม่ตอบอะไร เขานั่งลงที่เก้าอี้ไม้ เหตุใดท่านจึงเงียบไป ข้าเดาว่าที่บ้านท่านต้องเกิดสิ่งใดขึ้นเป็นแน่ ใช่หรือไม่ เจ้าไก่ถามอย่างรู้ทัน กิสะมองเจ้าไก่อยู่ครู่หนึ่งก่อนเอ่ยออกไป บิดาของข้าต้องการให้ว่าที่สะใภ้อบขนมปังกลับไปด้วยคนละหนึ่งก้อน แน่นอนว่าเรื่องนี้ข้าสามารถช่วยเจ้าได้ ขอแค่เจ้ารู้วิธีทำ เจ้าเพียงแค่พูดมันออกมา ข้าจะเป็นคนลงมือทำเอง เรื่องเล็กน้อยแค่นี้ เหตุใดต้องให้ท่านลงมือเอง ข้าก็สามารถทำได้ และท่านจะต้องกลับบ้านไปพร้อมกับขนมปังที่ดีที่สุด กิสะประหลาดใจมาก เขาไม่อยากเชื่อว่าจะมีไก่ที่ไหนที่สามารถอบขนมปังได้ ในตอนค่ำ กิสะกำลังจะเข้านอน เขาพลันสังเกตได้ว่าวันนี้ภายในกระท่อมดูสะอาดตาไม่เหมือนครั้งแรกที่เขามา ข้าวของก็ถูกจัดวางอย่างเป็นระเบียบ ในใจเขามีความคิดหนึ่งผุดขึ้นมา หรือจะเป็นไก่ตัวนี้ที่จัดเก็บ และทำความสะอาดกระท่อม แต่เมื่อคิดคิดดู เขาก็ยังคิดไม่ออก ว่าไก่ตัวหนึ่งจะทำอะไรหลายๆอย่างเฉกเช่นมนุษย์ได้อย่างไร และเพราะความอ่อนเพลียจากการเดินทาง เขาจึงผล็อยหลับไป รุ่งเช้า กิสะถูกกลิ่นหอมของอาหารปลุกให้ตื่นขึ้น และเมื่อลืมตามองไปกลางกระท่อมก็พบว่ามีขนมปังถูกจัดวางอยู่เต็มตะกร้าทั้งสอง ข้างๆกันนั้นปรากฏหม้อดิน เมื่อเดินเข้าไปใกล้ก็พบว่านั่นคือน้ำแกงหม้อหนึ่ง กิสะมองไปรอบๆเพื่อหาว่าใครเป็นคนจัดสำรับอาหารชุดใหญ่นี้ทว่าก็ไม่พบ เขามองไปนอกหน้าต่าง ท้องฟ้าเริ่มสว่างแล้ว ดวงตะวันคงขึ้นในอีกไม่ช้า แต่แล้วเจ้าไก่ก็เดินเข้ามา ตะกร้าทางขวาให้ท่านกินก่อนออกเดินทางเช้านี้ และข้ายังทำน้ำแกงให้ท่านด้วย ข้าไม่ได้ทำอาหารมานานไม่รู้ว่ารสชาติจะถูกปากท่านหรือไม่ ส่วนตะกร้าทางซ้ายเป็นขนมปังที่ท่านต้องการนำกลับไปให้บิดาของท่าน เจ้าไก่เอ่ยขึ้น วันถัดมา บุตรชายทั้งสามก็นำขนมปังกลับมาตามที่ชาวนาต้องการ บุตรชายคนโตและบุตรชายคนรองนั้นนำขนมปังธัญพืชกลับมาคนละหนึ่งก้อน สำหรับท่านพ่อ ขนมปังธัญพืชมีประโยชน์จะช่วยบำรุงร่างกายของท่าน แน่นอนว่าข้าและมันละไตร่ตรองอย่างดี จึงขอให้ว่าที่เจ้าสาวของพวกเราช่วยทำออกมาให้ ยะทูลกล่าว แต่เมื่อบิดาลองกัดกินเข้าไปก็พบว่า มันทั้งแข็ง และเย็นชืด ชาวนาวัยชราที่เริ่มอายุมากไม่สามารถกินขนมปังก้อนนี้ได้ เขาแก่แล้วและมันก็แข็งเกินไปสำหรับคนวัยชราที่กัดอะไรลำบากเช่นเขา มันค่อนข้างแข็งไปหน่อย เจ้าล่ะกิสะ ไหนล่ะขนมปังที่พ่อต้องการ กิสะเปิดผ้าคลุมที่ปิดตะกร้าออก ในนั้นมีขนมปังที่ถูกจัดเรียงเอาไว้อย่างดี ขนมปังที่เจ้าไก่จัดเตรียมให้เขาทำจากแป้งสาลีชั้นดี ทั้งหอมชวนให้อยากลิ้มลอง และลวดลายที่ถูกทำขึ้นบนขนมปังก็ดูประณีต ราวกับจิตรกรเสกสรรขึ้นมา ขนมปังทั้งนุ่มและหอมอร่อย แน่นอนว่าพี่ชายทั้งสองหัวเสียด้วยความอิจฉา ก็แค่ขนมปัง หญิงสาวนางใดก็ทำได้ ครั้งนี้ข้าขอเสนอให้ว่าที่สะใภ้ทอผ้าให้กับท่านพ่อ มันละเอ่ย เพราะเขารู้ดีว่าสตรีทางใต้มักจะทอผ้าใช้เอง และเจ้าสาวของเขาก็ทอผ้าเป็น กิสะยืนอยู่หน้ากระท่อมกลางป่าใหญ่ที่คุ้นเคย ในหัวก็คิดอยู่ตลอดว่าเจ้าไก่จะทอผ้าเป็นได้อย่างไร ท่านกลับมาแล้วท่านกลับมาแล้ว ข้าดีใจที่ท่านกลับมา เอาล่ะ ครั้งนี้บิดาของท่านต้องการสิ่งใดอีกหรือไม่ เจ้าไก่เอ่ยถามอย่างรู้ทัน ไม่ใช่บิดา แต่ครั้งนี้เป็นพี่ชายของข้า กิสะเล่าให้เจ้าไก่ฟัง ไก่ป่าตัวน้อยกระโดดไปมาพร้อมเอ่ยขึ้น เรื่องแค่นี้ข้าทำได้อยู่แล้ว ท่านรีบเข้านอนเถิด นี่ก็ดึกมากแล้ว วันรุ่งขึ้น ท่านเตรียมตัวรอชมผ้าผืนงามจากข้าได้เลย ฉับพลันความง่วงก็เกิดขึ้นแบบไม่ทราบสาเหตุ กิสะฟุบหลับไปทันที และในตอนเช้าเขาก็พบว่า ผ้าทอพร้อมลายปักที่วิจิตรถูกวางเอาไว้บนโต๊ะไม้กลางกระท่อม ผ้าทอนี่ เป็นเจ้าที่ทอมันขึ้นมาจริงๆหรือ เขาเอ่ย เพราะไม่อยากเชื่อในสิ่งที่ตาของตนเองได้เห็น แน่นอนว่าเจ้าสาวของท่านทำเป็นทุกอย่าง เจ้าไก่เอ่ยตอบ เมื่อบุตรชายทั้งสามนำผ้าทอกลับมา ผ้าทอของยะทุนและมันละนั้นก็งดงาม ทว่าเป็นเพียงผ้าทอที่ชาวเมืองชนชั้นสูงใช้กันเท่านั้น แต่เมื่อกีสะนำผ้าทอออกมา ชาวนาก็อ้าปากค้างให้กับผ้าทอของกีสะ มหัศจรรย์ พ่อไม่เคยรู้มาก่อนว่าสตรีชาวบ้านจะสามารถทอผ้าที่ใช้ในพระราชวังได้ ถึงเวลาที่พ่อจะให้พวกเจ้า พาวาที่สะใภ้กลับมาด้วย พ่ออยากเห็นพวกนางด้วยตาของพ่อเอง กีสะเดินทางกลับมาที่กระท่อมกลางป่า ครั้งนี้เขามาถึงกระท่อมในตอนดึก เพราะออกเดินทางช่วงบ่าย กีสะคิดไม่ออกว่าจะทำเช่นไร และเจ้าไก่ป่าจะเป็นเจ้าสาวให้เขาได้อย่างไร แต่แล้วเขาก็คิดได้ว่า เจ้าไก่ดีต่อเขาเช่นนี้ หากไม่ได้เป็นเจ้าสาวก็ช่างปะไร เขาจะตอบแทนเจ้าไก่ด้วยการเลี้ยงดูมันเป็นอย่างดี บิดาของเขาก็คงจะเอ็นดูเจ้าไก่เช่นกัน อย่างน้อย บ้านของเขาก็จะได้มีเจ้าไก่เอาไว้พูดคุยแก้เหงา เขาเอ่ยหน้ามองดวงจันทร์ที่ตอนนี้อยู่ตรงกลางศีรษะ สีเหลืองนวลนั้นส่องแสงสว่างไสวทำให้ผืนป่าในยามค่ำคืนดูไม่น่ากลัวเหมือนอย่างเคย ก่อนค่อยๆผลักประตูเข้าไป เจ้าไก่กระโดดดีใจเฉกเช่นทุกครั้งเมื่อเห็นกิสะกลับมา ท่านกลับมาแล้วท่านกลับมาแล้ว เป็นอย่างไรบ้าง ครั้งนี้บิดาของท่านว่าอย่างไร กิสะเงียบไป ก่อนจะค่อยๆระบายยิ้มออกมาและพูดขึ้นว่า ท่านพ่อของข้าต้องการให้ข้าและพี่ชายพาเจ้าสาวกลับไปด้วย แต่เจ้าไม่ต้องกังวลไป ข้าจะไม่ทอดทิ้งเจ้า ข้าเป็นคนรักษาสัจจะ ข้าไม่เคยเห็นมนุษย์คนใดยินยอมแต่งงานกับไก่ป่าตัวหนึ่งเพื่อรับมันเป็นเจ้าสาว และท่านเป็นคนแรก เจ้าไก่เอ่ยขึ้น เช้าวันรุ่งขึ้น ท้องฟ้ามีเมฆครึ้มเต็มไปหมด กิสะอุ้มเจ้าไก่ขึ้นและทั้งสองก็ออกเดินทาง ทว่าระหว่างทางกลับเกิดลมพายุใหญ่ กิสะใช้มือหนึ่งกอดต้นไม้เอาไว้เพื่อยึดร่าง ส่วนอีกข้างนั้นอุ้มเจ้าไก่ แต่ลมก็พัดไม่หยุด ท้ายที่สุด เจ้าไก่น้อยก็ถูกพัดไปกับลมพายุ กิสะตกใจเขาทำอะไรไม่ถูก เมื่อพายุสงบลงเขาก็ตามหาเจ้าไก่ทันที โธ่ เจ้าไก่ที่น่าสงสาร ตัวเจ้าเล็กเพียงนั้น ถูกลมพายุใหญ่พัดไปด้วยจะบาดเจ็บหรือไม่ กิสะร้อนใจ เขาตามหาเจ้าไก่อย่างไรก็ไม่พบ เขาไม่เข้าใจว่าเหตุใดพายุถึงพัดเจ้าไก่หายไปโดยที่ไม่เห็นแม้แต่ร่างของมัน เวลาล่วงเลยมาถึงช่วงบ่าย กิสะก็ยังไม่พบเจ้าไก่ ตั้งแต่เช้าที่ออกเดินทางเขายังไม่ได้กินอะไรเลยแม้แต่น้ำสักหยด เขาทั้งเหนื่อยและอ่อนล้าเป็นอย่างมาก ทำให้เขาวูบและล้มพับที่ใต้ต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่ง เวลาล่วงเลยไปเท่าไรก็ไม่ทราบ กิสะเริ่มรู้สึกตัว เขาลืมตาขึ้นก่อนพบว่าตนเองนอนอยู่ในรถม้าอันวิจิตรงดงาม เขาค่อยๆลุกขึ้น ทว่าก็พบกับหญิงสาวที่งดงามนางหนึ่ง ท่านฟื้นแล้วท่านฟื้นแล้ว ข้าดีใจจริงๆ หญิงสาวยิ้มแย้มดีใจ ท่าทางของนางช่างเหมือนกับเจ้าไก่ไม่มีผิด แม่นาง ท่านเป็นใคร แล้วเหตุใดข้าถึงมาอยู่ที่นี่ กิสะเอ่ยออกไป ท่านลองคิดดูดีๆสิว่า ท่านกำลังตามหาสิ่งใดอยู่ หญิงสาวตอบกลับ เจ้าคือไก่ป่าตัวนั้น เจ้าคือไก่ป่าตัวนั้นจริงๆหรือ กิสะเอ่ยถามออกไปและหญิงสาวก็พยักหน้าช้าๆ ใช่ ข้าเป็นไก่ป่าที่ถูกมนตราอันชั่วร้ายไม่มีวันสลาย ข้ามีนามว่าอนิกา แต่ท่านเป็นคนช่วยข้า จิตใจที่เมตตาของท่านช่วยให้ข้ากลับมาเป็นคนดังเดิม มาเถิด ข้าจะไปหาบิดาของท่าน และจะเป็นเจ้าสาวของท่าน และหลังจากที่ท่านให้พรแก่เราแล้ว เราจะแต่งงานกันและกลับไปยังอาณาจักรของข้า เหล่าพี่ชายของกิสะ เมื่อเห็นว่าน้องสะใภ้ทั้งงดงามทั้งยังเป็นถึงบุตรสาวของเศรษฐีในเมืองใหญ่ ก็พากันอิจฉากิสะไปตามๆกัน หากยอดไม้ของข้าชี้ไปในป่า แน่นอนว่าข้าก็จะต้องได้พบกับหญิงสาวที่งดงามเช่นนี้แน่นอน ยะทูลกล่าว กิสะมองหน้าเจ้าสาวของตนก่อนยิ้มออกมาพร้อมกัน เพราะถ้าเป็นพี่ชายทั้งสองที่ได้เข้าไปในป่า ไม่แน่ว่านอกจากพวกเขาจะไม่ได้เจ้าสาวกลับมาแล้ว เขาอาจจะหลงป่าและถูกสัตว์ป่าจับกินเป็นอาหารเพราะความหุนหันใจร้อน และจิตใจระโมบโลภมากก็เป็นได้ หลังจากที่ทั้งสองได้รับพรจากชาวนาแล้ว พวกเขาก็เดินทางกลับไปบ้านยังอาณาจักรของหญิงสาว และแต่งงานกัน พวกเขามีความสุขอย่างที่ควรจะเป็น เพราะพวกเขามีจิตใจที่ดีและซื่อสัตย์ต่อกัน